สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ทีมงานกระซิบมาบอกว่ามีการทำการกุศลมีการช่วยเหลือพี่น้องตรงนี้ด้วยอยากอยากเล่าให้ถึงกิจกรรมที่ทำตรงนี้
ก็ไม่ได้คิดเป็นการกุศลอะไรเลยคิดแต่ว่าใจเราอะหัวใจเรามันอยากจะทำอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าความที่เราเคยลำบากนะคะเคยลำบากมากๆตอนตอนในวัยเด็กอะ
ครับ ครับ
พอแล้วมันก็ไม่ได้รับโอกาสอะไรสักเท่าไหร่นะคะ
อืมครับครับ
แล้วก็พอวันนี้พอเราเริ่มจะมีโอกาสหรือเริ่มพอจะมีกำลังของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเหมือนเราแบ่งปันหรือเราทอนกลับให้กับสังคมโดยที่ก็นกอะทำเองนะคะทำเองหมดทุกอย่างเลยก็นำทีมงานคือลูกน้องเรานี่แหละค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม ครับ
ออกไปเหมือนกับ นำสิ่งของข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
ครับ
ก็ไปจำเอ่อไปแจกตามที่ชุมชนที่เขาได้รับความเดือดร้อน
กลับมาถึงเรื่องสินค้าบ้างนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะอยากให้พี่นกเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมอย่างตัวนี้เป็นอะไรครับพี่นก
อ๋อก็ตัวนี้นะคะก็เป็น
ไม่ต้องจับครับ ครับ
นางเอกของเราเลยนะคะก็คือตัวยาสีฟันนกไทยนะคะ
ครับ อืมครับ
ค่ะก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวยาสีฟันที่เอ่อมีสูตรของความเข้มข้นนะคะ
ครับอืม
แล้วเราก็ใช้เป็นสูตรที่เราผลิตสูตรเข้มข้นเนี่ยเป็นระยะเวลานานกว่า สามสิบ ปีนะคะ แต่ว่าอันนี้มาปรับปรุงในสไตล์ของนกไทยนะคะซึ่ง
ครับ ครับอืม
อันนี้นกก็มีความยินดีแล้วก็อยากจะนำเสนอทุกคนมากเลย เพราะว่า
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบลูกค้าใช้แล้วก็เอ่อมีความสุขนะคะ แล้วก็กลับมาชมมาบอกเราทำให้เรามีความสุขด้วยนะคะในการทำผลิตสินค้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ได้ครับเอ่อต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะว่านกไทยเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่กับเมืองไทยมาสามสิบกว่าปีแล้วแต่วันนี้นะฮะคุณนกก็ได้มาพัฒนาสูตรระบบเพิ่มเติมและมีสินค้าอื่นอีกไหมฮะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ ก็ ค่ะ ก็มีหลายตัวนะคะอย่างตัวนี้ในค่ะอันนี้จะเป็นแชมพูประคำดีควายกระเมงนะคะ
อย่างเช่นตัวนี้ แชมพู
แล้วก็อันนี้เป็นเซรั่มน้ำมันดอกทานตะวันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นครีมทาส้นเท้าแตกซึ่ง
อ๋อครับ ครับ ครับ อืมครับ
อันนี้มีความแบบอยากจะนำเสนอมากเพราะว่าลูกค้าหรือว่าผู้ที่มีส้นเท้าที่แตกเยอะๆแตกมากๆเลย
ครับ ครับ อืม
แตกเป็นแบบเป็นรอยแบบ ดำๆเป็นขีดเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งแบบบางคนก็จะมีความเจ็บด้วยนะคะตรงส้นเท้า
เออครับอืม
ถ้าเราทาตัวครีมทาส้นเท้าแตกของนกไทยไปเนี่ย
ครับ
คือครีมทาส้นเท้าแตกนกไทย Cracker Hill เนี่ย
ครับ
จะทำให้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ริ้วรอยแล้วก็รอยดำๆต่างๆ ก็จะลดเลือนแล้วก็จะหายนะคะ
ครับ
ส้นเท้าก็จะเนียนนุ่มกลับมาเป็นส้นเท้าที่เนียนนุ่มแล้วก็น่าสัมผัสค่ะ
อืม ครับแล้วแล้วมีสินค้าอะไรนอกจากตัวนี้ที่แบบว่าเอ่อคัดเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็จะมีตัวนี้นะคะนำเสนอนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเอ่อตัวนี้คือเป็นบาล์มสมุนไพรบัวหิมะนกไทยนะคะ
ครับ ครับ อืมครับ
อันนี้จะมีความแตกต่างมาก อันนี้คือนกคิดเองนะคะคิดว่าเราในสไตล์ของเรานะคะ
ครับ
เหมือนเราฝันไว้แล้วว่าเราอยากมีสินค้าเป็นของตัวเอง
ครับ
เราก็คิดเองทำเองนะคะ
ครับ ครับ
ในวันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสทำนะคะ นกอ่ะคิดตัวนี้คือตัวบาล์มบัวหิมะนกไทยนะคะ
ครับอืม
คือเราสามารถใช้ทา ข้อเข่านะคะข้อเข่าเส้นเอ็นหรือว่าที่เราปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกายเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ได้
บริเวณที่เราปวดเราเมื่อยเนี่ยเราสามารถทาลงไปเลยนะคะ
ครับ ได้
เราจะไม่มี น้ำมันที่เหนียวเหนอะหนะติดตัวนะคะ
อืม
มีแต่ซึมเข้าผิวหนังแล้วก็
ครับ
มีกลิ่นที่ ผู้หญิงหรือวัยรุ่นเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะ
ครับคุณผู้ชมฮะสินค้านกไทยนะครับต้องบอกว่าได้รับเครื่องหมายอย.และได้รับเครื่องหมายมอกของมาตรฐานโรงงานทั่วไปนะครับ
มีฮาลาลด้วย
วันนี้มีฮาลาลด้วยนะฮะวันนี้ฮะคุณผู้ชมอยากให้คุณนกเนี่ยฝากถึงแฟนเพจของทางนกไทยนะคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เอาฝากแฟนเพจนิดนึงครับ
ค่ะก็ถ้าคนที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่แฟนเพจที่นกไทย ยาสีฟันนกไทยห้าดาว สี่ เอ นะคะแล้วก็ช่อง YouTube ก็จะเป็นนกไทย Channel นะคะค่ะ
ได้